กดถูกกดผิดเนี่ย
พี่จิ๊
เย
สวัสดีครับ
บคน
้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาแล้วน้องกระทิงกับน้องสิงโตค่ะนี่เป็นศิลปิน
สวัสดี
ที่ การชวนน้องมาร้องเพลงเนี่ยมันน่าสนุกมากๆจริงๆเลยนะคะนี่เป็นแค่2 ใน 20 คนเท่านั้นเองเนาะพี่จิ๊บ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะน้องสิงโตทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับไม่ได้ไลฟ์นานมากๆแล้วไม่เคยจอยไลฟ์บ่อยๆด้วย
โอ้ยขอบคุณมากอุตส่าห์ มาเล่นกับพวกพี่
มา โดยเฉพาะเลยครับ
พี่จิ๊บเซนว่าวันนี้สัก3 ชั่วโมงไหมคะ
ฮะ
โอ้โห
ไลฟ์
<laughs>
3 ชั่วโมงเลยเหรอเหมือนเปิดคอนเสิร์ตเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราจะมีโอกาสเปิดคอนเสิร์ตใช่ไหมคะพี่จี๊บพี่จี๊บอยากจะ spoil พร้อมๆกับอีก2 คนไหมคะ
อืมเขา
ผมไม่เกี่ยว
สร้างความกดดันเขาไม่กลัวเขาต้องทำอะไรกันบ้างอะ
ทีมงานเนี่ยไลน์มาติ๊ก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 หยุดพี่หยุดหยุด
ผมไม่เกี่ยวนะ
เออแล้ว
หรออะ
ก็จะมีโอกาสที่เราจะมาร้องเพลงร่วมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสไหมอะมีเนาะโอกาสที่จะร้องเพลงร่วมกัน
ก็ต้อง แล้วแต่น้องๆน้องๆน้องๆว่าว่างมาสนุกกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน เอ้ยนี่คือแบบต้องชมเลยอะเพราะแต่คน
ถ้าว่าง เปิดคลิปโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้ย
ค่ะ พร้อมใช่ไหมว่างเนาะ
ครับ
น้องน้องสิงโตน้องสิงโตพูดถึงคุณพ่อหน่อยค่ะพี่จี๊บเป็นคนยังไงบ้างคะหลังจากที่เราร่วมงานร่วมโปรเจกต์นี้ชวนน้องมาร้องเพลงเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ได้ยินชื่อพี่จิ๊บก็จะเข้าใจว่าพี่จิ๊บเนี่ยเป็นคนแบบ ออกแนวผู้บริหารที่มีความแบบดุมีความเป็นผู้ใหญ่แบบ ต้องดุมากแน่ๆจะต้องแบบว่า บอกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่พอเจอพี่จิ๊บตัวจริงๆตัวจริงๆแล้วรู้สึกว่าพี่จิ๊บเข้าใจเด็กวัยรุ่นมากๆเลย มีความเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นเนาะ
อืม
เนี่ยคืออย่างตอนนี้ก็คือใส่สูทไปงั้นเลยนะคือจริงๆแล้วแบบ ไม่ได้ใส่ไม่ได้หยิบมาใส่นะแล้วสร้างความภูมิฐานอะ
เขาบังคับเขาบังคับฉันมาทั้งนั้น ด้วยความสัตย์จริงฉันเนี่ยเพิ่งถอดเสื้อนอนเมื่อกี้แล้วฉันก็ใส่นี่เข้าไป
เอาคะอ่ะโอเคอันนี้คือตอนแรกใช่ไหมน้องสิงโตแล้วตอนนี้ล่ะ นอกจากความวัยรุ่นของพี่จี๊บที่เราประทับใจแล้วมันมีอะไรอีกคะ
พี่จิ๊บน่ารักครับ
อืม
จริงๆจริงๆจริง
ตอนนี้คือกระทิงอ่ะเตรียมพูดยาวเลยนะกินน้ำนี่คือหมายถึงว่าแบบ
<laughs>
คือยังแบบ
ไม่ผมเตรียมใจตัวเองอยู่ผมก็รอ
เดี๋ยวแบบ เต็มที่เลยนะ
จังหวะ ครับ
อ่ะโอเคมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เรารักพี่จี๊บนอกเหนือจากความวัยรุ่นและน่ารักไหมคะให้กระทิงเป็นคนเติมแล้วกันว่าประทับใจในตัวพี่จี๊บยังไงบ้าง
สำหรับพี่จี๊บนะครับผมว่าเป็น
พูดดีๆพูดดี
ๆ
โอ้โหได้ผมพูดดีอยู่แล้ว โอเคก็คือ ผมประทับใจพี่จิ๊บตั้งแต่ แรกที่เจอนะครับก็เหมือนน้องสิงโตที่บอกว่าพี่จิ๊บเขาดูแบบตอนแรกเราคิดว่าเขาจะคุยยากเพราะเราเป็นเด็กด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าคือจริงพี่จิ๊บนี่วัยรุ่นมากแล้วก็การทำงานของพี่จิ๊บคือเขาเรียกว่าเหมือน แบบ เปิดให้เราเยอะครับคือ
อ๋อโอกาสเยอะมาก
คล้ายๆแบบแชร์ความรู้สึกกันแชร์ประสบการณ์กันเงี้ยครับแล้วพี่จิ๊บเป็นคนที่ผมว่าวัยรุ่นอ่ะยังวัยรุ่นอ่ะเด็กๆชอบอ่ะคือสำหรับผมโอ้โหอันนี้คือแบบว่าเป็นในฝันของใครหลายๆคนอ่ะอันนี้ผมบอกเลยสำหรับวงการเพลงอะไรอย่างนี้นะ
จริงเนาะแล้วเราก็โชคดีมากเนาะที่ได้เหมือนมาเป็นแบบลูกชายของพี่จี๊บกันลูกเยอะมากลูกดกมาก
ครับ
บอกเลย
ใช่
เนี่ย เป็นข้อผิดพลาดในชีวิตอย่างหนึ่งของพี่เลยนะ พี่เนี่ยคิดว่าอุตส่าห์เข้าวงการบันเทิงมาคิดว่าจะมี
ค่ะ
น้องๆทุกคนมาเรียกพี่จิ๊บพี่จิ๊บไม่มีเลย
มีแต่พ่อ
ปัจจุบันเรียกอะไรครับเรียกพ่อเหรอ
เรียกเรียกเรียกพ่อทุกคนเลย
หรอเฮ้ยน่ารักเซนว่ามันไม่มีแบบนี้ที่ไหนเลยนะ แล้วทุกคนแบบอย่างเดียวกันหมดเลยอะแล้วนี่คืออะไรคือเรามาเหมือนนั่งอยู่บ้านในแต่ละบ้านแล้วก็คุยกันเรื่องแบบครอบครัวไม่ได้เข้าถึงโปรเจกต์เขามาร้องเพลงงงว่า
ใช่
นี่เขาห้ามบอกใช่ไหมว่าสองคนร้องเพลงอะไรถูกปะ
อะ
ยังครับยังบอกไม่ได้
เขาห้ามบอกอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยงั้นใบ้หน่อยไม่แต่ว่า มันใบ้ได้มันไม่ต้องบอกแต่ว่ามันใบ้ได้ อยากใบ้ไหมสิงโตใบ้ก่อนใบ้นิดนึงเรา
อืม
อ่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อเพลงเราอาจจะบอกเป็นแนวเพลงหรือว่าจะเป็นแบบ
อ่ะ
ยังไงดีอะ
อ่า
บอก ได้อะเพราะพี่ไม่รู้อะไรเลยอะแค่นิดนึง
เพลง เพลงที่สิงห์เลือกเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆครับผมความหมายดีมากๆด้วยนะครับแล้วเป็นเพลงที่สิงห์ชอบมากเพลงหนึ่งมีท่อนแรปด้วยอ่ะเอางี้
อุ้ย อุ้ยมีท่อนแรปด้วยเหรออุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นแฟน LOVEiS เข้าไปเปิดกันใหญ่เลยเพลงไหนบ้างวะมีท่อนแรป
<laughs> แต่ยังไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรครับ
นี่ไปรอฟังรับรองน่ารัก แล้วเพลงกระทิงอ่ะ
ครับของทิ้งนะครับก็บอกเลยว่าเพลงของผมนะครับเป็นเพลงน้องรักของผมเองครับผม
เฮ้ย
นี่รูป
โอ้โห
เฮ้ย
รูปรัก
จะไม่
เฮ้ย
ด้วย
เฮ้ย
อันนี้คือใบ้สุดแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะแค่นี้ก็แบบ
เฮ้ยกระตุกเหรอพี่
ตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นกับ
ของใครกระตุก พี่เซนใช่ไหม
ใช่เป็นเหมือนกันไหมครับพี่จิ๊บ
ถ้า เจนคือค้าง
ใช่แต่พี่เห็นคนอื่นนะ
หมุดเลย
ยกเว้นเซน
ใช่
<laughs>
หัวหน้าต้องดำเนินรายการแล้ว
มาได้
เอาเลยครับ
แล้วเป็นไงตอน เข้าไป ทำงานร่วมกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้างเอาทีละคนก็ได้
ครับ อ่า
เอาใครก่อนก็ได้ไหมว่ามา
ใครใครก่อนดี
ที่ก่อนก็ได้ครับ ครับก็ตอนที่ไปทำงานกับพี่ๆนะครับก็คือตอนที่ไปคุยเรื่องเพลงตอนไปซ้อมเพลงตอนไปอัดเพลงดูอะไรเงี้ยผมว่า สนุกคือ สำหรับคนที่ไม่เคยทำมันตื่นเต้นพี่แต่ว่าพอไปเจอพี่ๆในทีมอะครับพี่ทุกคนเขาน่ารักมากแล้วเขาก็ช่วยสอนเราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ใช่นักร้องกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เขาน่ารักทุกคนเลยนะครับใน LOVEiS ผมดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับค่ายนี้ครับนี่
นี่
มีอีกหลายอย่างที่พูดไม่ได้แต่ผมชอบที่นี่
<laughs>
เอาครับน้องน้องโตครับ
ครับก็คือตอนแรกเนี่ยจริงๆออกตัวก่อนเลยว่าสิงห์เป็นหนึ่งในแฟนเพลงของค่าย Love Is มากๆหลายเพลงมากๆที่สิงห์ชอบเนี่ยอยู่ใน Love Is แล้วก็ พอรู้ตัวว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้แบบ cover เพลงของ Love Is เนี่ย list ไปหลายเพลงมาก แล้วก็ไปแบบปรึกษาพี่ๆเขาว่าจะเอาเป็นเพลงไหนดีที่ เสียงอย่างสิงห์เนี่ย สามารถร้องไหวแล้วก็ ด้วยความที่เราไม่ใช่นักร้องนะครับเราก็บอกพี่เขาตรงๆว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเก่งขนาดนั้นตอนเลือกเพลงได้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปอัดเนี่ยก็มีพี่ๆเขาแนะนำเหมือนที่พี่กระทิงบอกเลย
ใช่สนุกนะน่ารักมากเราหายเกรงเลยใช่ไหม
ใช่ครับแม้กระทั่งช่องประสานนะเสียงประสานอะไรเงี้ยพี่เขาก็หาคีย์ให้
ยากเนอะตอนประสานยากเนอะ
ยากครับ สำหรับคนที่ไม่ร้องอย่างผมเนี่ย
ไม่เข้าใจด้วยผมไปทำผมก็ไม่เข้าใจ
พี่เขาพูดมาคู่3คู่5คู่8อะไรเงี้ย
ก็
ไม่เข้าใจครับพี่
แล้วตอนนี้เข้าใจยังหรือยังไม่เข้าใจอยู่ดี
เข้าใจครับแต่ว่าเราก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจอยู่
โอเค แล้วโดนคู่ไหนไปโดนคู่สามไปหรือโดนคู่ห้าไป
โอ้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับแล้วแต่ท่อน
โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยเหรอ
ใช่ครับก็คือพี่เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ลองหลายๆหลายๆคีย์ไว้ก่อน
โอ้โห เนี่ย
อาจจะได้แบบมีความแบบ advance ขึ้นแล้วก็มีความไพเราะมากขึ้น
อ่า แล้วก็ทิ้งไงโดนไปกี่
โอ้โหเยอะครับ
คู่
โอ้หลายคู่ครับหัวหน้าผมโดนไปประมาณ3คู่ครับแล้วก็มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงแอร์เอ้ยพี่เขากลับมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับครับผม
ยินดีต้อนรับ
ขอโทษ ขอโทษที่ขัดจังหวะค่ะ แล้วก็ย้ายมุมบ้านแล้วค่ะ สงสัยเน็ตไม่ดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ไปติด พวกเราเตอร์พวกอะไรให้ที่บ้าน
ขอบคุณค่ะพี่จิ๊บ
โอ้โห
สำเร็จแล้ว โอเคนี่เป็นขัดจังหวะใคร
จริงๆคลิปหรือเปล่าครับ
น้องกระทิงใช่ไหมหรือว่าน้องโอเคเรา
อ๋อ ครับผม
กระทิงกระทิง
พูดถึงไหน ค่ะ
ครับผมก็
พูดถึงตอนทำเพลงกันอยู่
พูด ครับผมก็โดนอ่านเพลงไปหลายคู่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่พี่ๆเขาก็จะอธิบายให้จนผมเข้าใจครับอย่างเสียงหลบอะไรเงี้ยนี่พี่จิ๊บเขาก็ไปดูผมมาด้วยนะเขาก็สอนผมด้วย เขาก็ช่วยโอ้หลายคนนะครับกำลังใจเยอะเวลาไปอัดไปอะไรเงี้ย
เป็นกำลังใจใช่ไหมไม่ใช่กดดันใช่ไหมคะเวลาที่พี่จี๊บไปดู
ไปยืนไปยืนไปยืนเงี้ย
เหรอ เหรอ และนี่คือเรียกว่ากำลัง
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ของกระทิง
ไม่เขา
พูดเล่น
ดูว่าจะรอดหรือเปล่าผมแบบหัวหน้าครับอยู่ไหนครับผมคือผมเป็นคนประหม่าไงผมก็ต้องเรียกพวกอะไรเงี้ยผมก็เรียกหัวหน้าเรียกน้องมาอะไรเงี้ยหัวหน้าก็มาช่วยดูแบบเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกมาพักบ้างนะครับ
อ่า อืม อ่าโอ
ดีครับ
แน่ใจว่าพักบ้างพี่ว่าไม่ใช่แล้วพี่ว่าอยู่กับพี่จี๊บนี่หลักๆน่าจะเป็น
ก็เป็นวันนะครับ
สนุก เออแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคือแบบตอนเนี้ยเรียกได้ว่าเราเป็นศิลปินแล้วเนาะเขินไหม
โอ้
คือการแสดงเนี่ยเราแบบถนัดอยู่แล้วล่ะเนาะเป็นลูกรักของพี่อ้อมด้วยแบบ
ครับ
ฝีมือต้องพูดถึงแต่ว่าถ้ามาพูดถึงความเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นแค่ไหนเรามีให้แบบน้องสิงโตช่วยติวบ้างไหมเออ
หรอผมติวใครได้หรอ
<laughs>
อืม จริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงของการสร้างภาพได้นะจริงๆแล้วอ่ะสิงโตเราพูดอะไรก็ได้ เชื่ออยู่นะ
พูดไปเลยน้องไม่เป็นไร
กลัวเขาให้พิสูจน์แล้วผมจะทำไม่ได้
หรออ่ะงั้นถามกระทิงก่อนว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดเต็ม10อ่ะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะจริงๆยังเหลือเวลาอีกเยอะเนาะกว่าจะแบบปล่อยเพลงของเราหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้นะพี่เดาแต่ว่า
ครับ ใน
มันยังไม่ปล่อยมาเลยอืม
การร้องเพลงเหรอให้ตัวเอง น่าจะประมาณ6ตอนนี้น่าจะประมาณ6ครับผมว่าต้องน่าจะร้องอีกเยอะอยู่ครับ
อ่า
นี่
เห็นไหม
เอ๊ะ
กำลังดีเกินครึ่งอ่ะพี่จิ๊บให้เท่าไหร่ได้ฟังตอนฟังล่าสุดแล้วรู้สึกว่าให้ประมาณเท่าไหร่
ครับ
จริงๆเขาร้องได้นะไม่ใช่ว่าเขาเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงไม่ได้จริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงได้เลยนะเพียงแต่ว่าเขา
อืม
อาจจะไม่ค่อยตอนแรกๆเลยเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้รู้ basic ไงว่าโอเคมันมีศัพท์อะไรมันมีคำอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอมีพี่ๆสอนเข้าไปเนี่ย เขาเป็นคน get อะไรง่ายๆด้วยนะไม่
อ๋อ
ได้ยากเท่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่ต้องบอก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ใช้ได้
ไม่ได้
ครับ
เฮ้ยยิ้มใหญ่เลยอ่ะฝันดีแล้วคืนเนี้ยกระทิงฝันดี
เขินลอยลอย
แล้วนี่แหละแล้วนี่แหละหนุ่มน้อยนี่แหละ
หรอแล้ว
อ่ะ
เออ น้อยหนุ่มน้อยสิงโตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เหรอครับ ก็ เหมือนพอเราได้มีโอกาสร้องเพลงบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็เริ่มจริงๆเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับแต่ว่าจะชอบเป็นเพลงช้า เป็นเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยผมจะชอบครับ
อืม อ๋อแปลว่าเพลงที่เรากำลัง เอามาร้องเนี่ยก็เป็นเพลงช้าไหมหรือว่าเป็นมีจังหวะเต้นได้ไหมพอจะ
มีเดียมครับเต้นไม่ได้แต่ว่าเป็น
สปอย
โยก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 
มีเดียม
โยกโยกเหรอ
พอจะโยกตามได้ในท่อนแรปครับ
อ๋อ
โยก
อืมโอเคเราใช้เวลากับโปรเจกต์นี้มานานแค่ไหนกันแล้วอ่ะมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนคะพี่จิ๊บ
โอ้ถ้าพี่เริ่มจริงอะมกราแต่ว่าน้องๆเนี่ยจะค่อยๆทยอยเข้ามา
โหนั่น
อืมแต่ว่าเต็มแล้วเนาะ20 คนนี่คือพอแล้ว
อันนี้เราเซต เขาเรียกอะไร EP แรกเสร็จแล้ว
อืม
เฮ้ย
พี่จิ๊บไลน์เด้งงานไลน์มา
<laughs>
อ๋อที่เขาส่งผมว่าห้ามพูดแต่ว่าหัวหน้าพูดได้อย่างเงี้ยเหรอ
ตายโหง
ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยทุกคนคือห้ามพลาดเลยนะห้ามพลาดแล้วก็ห้ามเน็ตหลุดเหมือนเซนด้วยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปอ่ะอ๋ออันนี้คือ EP แรกโอ้
อย่าขยี้เลยเส้นอย่าขยี้ ปล่อยผ่านมันไป
เพราะ เซนรู้สึกว่าวันนี้เซนทำหน้าที่ได้ไม่แย่หรอกคือถึงแม้ว่าเน็ตจะหลุดไปแต่ว่าเซนว่าเซนก็ได้คอนเทนต์อะพอสมควร เนาะ สิงโตเราอยากจะหลุดอะไรบ้างไหมช่วยพี่จี๊บกอบกู้นิดนึงเผื่อว่าเราจะหลุดมาก
<laughs> โห
งานที่แบบพี่จี๊บแบบปล่อยมาแบบข้อมูลที่ปล่อยมาเบาไปเลยมีเรื่องไหนอยากจะแชร์ทุกคนไหมคะเรื่องที่แบบ บอกได้คิดว่าบอกได้แต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ยมีไหม
ก็มีคนมาจอยในเพลงผมครับที่ บอกแค่นี้ละกันหลุดได้แค่นี้สุดๆแล้ว
คือพี่จี๊บปะ
เฮ้ย
<laughs> ก็ไม่แน่นะครับผม
ไม่ใช่
อ๋อมาจอยกับเราซึ่ง งั้นพี่ถามต่อนิดนึงเผื่อเราจะหลุด
<laughs> พี่ไอ้ที่ผมอีกแล้ว
เป็น คน โปรเจกต์นี้ปะ
อะไรนะครับผม
คนในโปรเจกต์นี้ปะ เลิกลากมากผู้หญิงผู้ชาย
<laughs>
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายดีกว่า
ผู้ชายครับผู้ชาย
ผู้ชายนี่ไงพี่จี๊บเป็นพี่จี๊บแน่ๆ
ต้องเป็นพี่
ไอ้บ้า
โอเคแต่ว่าก็อย่างที่พี่จี๊บบอกเนาะว่าเพลงที่น้องๆเอามาร้องเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในค่าย Love Is หรือไม่ก็เป็นเพลงที่อยู่ในค่ายแบบพี่ๆน้องๆอะไรอย่างงี้ซึ่ง
ใช
ก็อาจจะ
่
แปลว่ามีเพลงของพี่จี๊บด้วยไหมคะซึ่งคนนั้นที่ร้องเพลงพี่จี๊บอาจจะกดดันมากๆเลยไหมคะ
เดี๋ยวให้ต้นร้องดีกว่า
โอเคได้เลยนะคะอ่ะอยากให้ทั้งสองคนแบบพูดถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงว่าตอนนี้เราแบบรู้สึกพร้อมขนาดไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอะไรมากที่สุดอ่ะเริ่มจากกระทิงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับแต่ว่า สนุก กับงานมากคือมัน ถ้าสมมุติผม ไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้กับพี่จิ๊บเนี่ยคงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ครับก็ ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับที่ ได้ประสบการณ์ดีๆจากโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับหวังว่าทุกคนจะชอบครับ
อืมแล้วคิดว่า
เย้
ซีซั่นสองไหมคะ
อะไรนะครับ
คิดว่าตัวเองจะได้ไปต่อในซีซั่นสองไหมคะ
ครับต้องถามพี่ๆเขาว่าอยากเอาผมไปร้องอีกไหม
โอ้ยลุ้นมากเลยอ่ะเนาะ
ครับ
เซนก็ขยี้
ฝาก <laughs> แปลว่ามีแน่เลยอ่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะกระทิงตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างเอ่ย
ครับตอนนี้ก็มีละครทางช่อง3ครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับเรื่องสาปซ่อนรักครับแล้วก็อ้ายค่อยฮักเจ้าครับ
อ่า
อื มโอ้โหงานเยอะด้วยอ่ะพี่จี๊บไปดึงตัวกระทิงมาร้องเพลงนี่
โหแล้ว เนี่ยอันเนี้ยคือความยากรู้ป่ะของแต่น้องๆแต่ละคนน่ะโอ้โหคิวแต่ละคนแบบโอ้โห
คิวแต่ละคนแน่นมาก
ใช่ใช่
ไม่รู้จะแน่น
แล้วเราเจอบ้างไหมอ่ะเราได้เจอกันบ้างไหมด้วยความที่แบบคิวมันแบบ มันยุ่งกันเนาะตอนเนี้ย
ถ้า
ครับ
น้องแต่ละคนเลยจะไม่ได้เจอจะยังไม่ได้เจอกัน
อืม
อ่า
ถ้าน้องแต่ละคนนะแต่ว่าในทีมงานหรือพี่หรืออะไรเงี้ยก็วนๆไปเจอบ้างอะไรเงี้ย
โอ้มันยิ่งน่าตื่นเต้นเลยอ่ะวันที่เราจะได้เจอกันอ่ะเนาะ วันที่เราจะมีงานใหญ่ป่ะ
เออ
เนาะ
อาจจะบาร์บีคิวบาร์บีคิวนั่งบาร์บีคิว
งั้นเซ็นไปด้วย โอเค น้องสิงโตล่ะคะอยากจะ
ครับผม
แสดงถึงความพร้อมของเรามากน้อยแค่ไหนตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆอยากบอกว่าก็อัดเสียงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อยากบอกว่ามี MV ด้วย อันนี้บอกได้บอกได้สิ
ได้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 
ได้ ก็คือมี MV ด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับของ MV ของทุกๆคนเลยนะครับ ซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าจะปล่อย ช่วงไหน เพราะว่าจะปล่อยทุกศุกร์ถูกไหมครับผม ก็จะมีการรันคิวต่อๆกันไป ก็อยากให้ติดตามของทุกๆคน
ใช่
มันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะพี่จี๊บว่าใครจะได้สุขไหนอะ
จริงๆวางไว้หมดละ
โอโน โอนอยอ๋อเหรอคะ
ก็รอ
จริงๆวางไว้หมดละ
โอ้โห
วางไว้หมดแล้ว
วางไว้หมดละมีครบมีคิวครบทุกคนละอะไรเงี้ย
อ่า
พี่จี๊บโพสต์อินสตาแกรมเลยดีกว่า
โอ้โห
ว่าใคร ไหน
ทีมงานมาเผาบ้านพี่ทันทีเลยที่โพสต์
จากตอนแรกไลน์มาหาตอนนี้โทรเลยนะ
หรือไม่มันก็มาตัดสัญญาณเน็ต
คือเมื่อกี้ ที่เน็ตหลุด จริงๆก็คือเป็นแผนของทีมงานนะแบบเลิกถามอะไรแบบนี้ได้แล้ว
เออเป็นไปได้
โอเคอะก็พอจะ รู้อะไรเยอะขึ้นพอสมควรเนาะเดี๋ยวยังมีอีกสองคนที่เดี๋ยวได้เล่าให้ฟัง อาจจะมีหลุดอะไรมากกว่านี้แต่ให้น้องสิงโตฝากผลงานก่อนแล้วกันค่ะ มีอะไรบ้างตอนนี้
ครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงถ่ายทำซีรีส์ครับผมสองเรื่องก็คือ Baker Boys กับ เสลักป้ายสีครับ
อ่า
อ๋อแต่
อ่า
แสดงทั้งนั้นเลยแต่ว่ารู้ใช่ไหมคะว่าพี่จี๊บเนี่ยเขาก็ถนัดเรื่องการแสดงเหมือนกันอันนี้ทั้งสองคนได้งานไหม
เขาเล่นเรื่องเดียวกับผมครับหัวหน้า
เราได้ติวอะไรพี่จี๊บไหมหรือว่าแบบกลายเป็นแบบเราดูพี่จี๊บแล้วหวังว่าเฮ้ยอีกหน่อยเราโตขึ้นไปเราจะเล่นได้แบบพี่จี๊บอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าแบบ
นอกจากไม่ติวมันไม่ช่วยอะไรพี่เลยเซน
ไม่ผมไม่กล้าดูหัวหน้าผมว่าเขินแบบเหมือนเวลา
มันนั่งอยู่ มันนั่งอยู่ข้างนั่งกินน้ำกาแฟนั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ช่วยอะไรพี่เลย
แล้วผมเห็น
เออ
โอฮาครับก็เราไม่กล้าดูแกเราเขินไงเวลาเราไปดูเหมือนเราไปดูเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย เราเจอกันข้างนอก
อ๋อเหรอ
ละครมันเขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออพี่จี๊บนี่คือความรู้สึกของน้องกระทิงนะคะก็คือรู้สึกฮาก็คือพี่จี๊บเล่นละครตลกเหรอคะ
<laughs>
โอเคอ่ะ
ไม่ รู้ตลกหรือเปล่าแต่เรื่องแรกมาก็โดนยิงหัวเลยอ่ะ
เหมือนโดนยอมแพ้
เดี๋ยวอาจจะไปโผล่ เออเนาะยังไงยังไงฝากกระทิงกับน้องสิงโตด้วยนะเผื่อว่าแบบเขากำลังตามหาแบบ
ครับ
นักแสดง แบบพี่จี๊บ ว่างใช่ไหมคะ
แบบพี่จิ๊บมาไงครับ
แลก
พ่อนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะแล้วถ้ามีโอกาสอยากจะชวนทั้งกระทิงแล้วก็สิงโตแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆรวมถึงพี่จี๊บด้วยเนาะแน่นอนที่สุดมาที่ Flex 104.5 ด้วยนะคะจริงๆกระทิงเคยมาแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าเผื่อมาฝากชวนน้องร้องมาร้องเพลงก็เนาะจะได้สนุกกันมากๆเลยการรวมตัวในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมีสองคนเข้าคิวมาคุยกับพี่จี๊บแล้วก็เซนด้วยนะคะขอบคุณนะขอบคุณนะคะกระทิงแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากน้องๆ
ก็สิงโตนะ คะ
ไว้เจอกันไว้วันหลัง
สวัสดี
ขอบคุณ
มานั่งกินกาแฟกัน
ครับพี่จิ๊บ
แฟนๆด้วย
ครับผม
อยู่กันต่ออยู่กันต่อแต่ว่าเดี๋ยวเรา ชวนน้องคิมมอนนะคะแล้วก็น้องมาร์คสิวัตร